วันนี้เราก็จะมาทำซุปกิมจินะคะ ก่อนอื่นก็คือจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก็คือเตรียมพวกเห็ดนะคะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ เห็ดเข็มทอง หั่นพอดีคำก็ได้หรือจะไม่หั่นก็ได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่แล้วแต่คนชอบนะคะ อาจจะใส่ทั้งหัวเลยหรือว่าครึ่งหัวก็ได้แล้วแต่ กะขนาดนะคะ ว่าเราจะทำมากทำน้อย หรือแล้วแต่คนชอบด้วย แล้วเราจะใส่เป็นแฮมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วชอบกินผักไม่ได้ชอบกินเนื้อสัตว์นะคะ ก็เลยจะใส่แฮมใส่แล้วแต่คนชอบก็ใส่เยอะนะคะ บางคนอาจจะใส่เป็นกระดูกหมู หรือใส่เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแฮมใส่แค่นี้พอเพราะว่าชอบกินผักนะคะ เอาให้มันแบบมีรสชาติ แล้วต่อไปก็ตามด้วยกิมจินะคะ กิมจิที่เซเว่นเนี่ยราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ ของ King Chef อร่อยมาก แล้วก็จะมีเต้าหู้ถั่วนะคะ เป็นสีขาว เต้าหู้ถั่วราคา สามสิบสอง บาทนะคะ กิมจิ สามสิบเก้า บาท แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือโคชูจังนะคะ กระปุกสีแดงแบบนี้ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ก็เตรียมนะคะ เตาแล้วก็หม้อ จากนั้นเราก็จะนำแฮมนะคะ ลงไปผัดพร้อมกันกับหอมหัวใหญ่นะคะ ให้มัน ให้ความหวานของหอมหัวใหญ่นะคะ ออกมา แล้วก็ให้มันแฮมเกิดความหอมขึ้นมานะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ ให้พอสลด ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ จะนำกิมจินะคะ แล้วก็เทกิมจิใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คน เพื่อให้น้ำของกิมจิออกมานะคะ บาง บางทีกิมจิ ถ้ามันไม่เปรี้ยวนะคะ บาง กิมจิบางยี่ห้อก็จะมีความเปรี้ยว หรือบางยี่ห้อก็จะไม่มีความเปรี้ยวนะคะ แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็จะเปรี้ยวกำลัง กำลังพอดีกินนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ให้น้ำของกิมจิออกมา แล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะ เติมน้ำเปล่าสัก เอ่อ เล็กน้อยนะคะ ประมาณ ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ตามด้วยโคชูจังนะคะ แล้วแต่ว่าชอบเผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดน้อยนะคะ ชอบเข้มข้น โคชูจังก็จะเหมือนแกงส้ม แกงส้มของคนไทยนะคะ แต่นี่เป็นแกงส้มของเกาหลี แล้วก็ตามด้วยเห็ดเข็มทอง หรือถ้าบางคนชอบใส่ เอ่อ ผักกัดขาวเพิ่มก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ตั้งไฟเอาไว้ ตามด้วย เต้าหู้สีขาวนะคะ คือเต้าหู้ถั่ว เราก็จะตัดให้มันพอดีคำ หรือว่าตัดให้มันชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลามันคน เวลาคนหรือว่าเดือดเงี้ย มันจะได้ไม่เละ แล้วก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ ให้ เอ่อ ตั้งไฟไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน จากนั้นเราก็จะสามารถแบบปรุงรสตามใจชอบ ถ้าเกิดว่าไม่เปรี้ยวเราก็สามารถใส่พวก เอ่อ น้ำมะนาว หรือว่า ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันเค็มหรือหวานขึ้น เราก็เติมน้ำตาล หรือว่าถ้าเค็มเนี่ยเราจะต้องไม่ใส่เกลือหรือว่าน้ำปลานะคะ เพราะมันจะมีกลิ่น ควรจะเติม เอ่อ ที่มันเป็นซอสปรุงรสนะคะ ที่มันเป็นของ ของญี่ปุ่น หรือของเกาหลี อันนี้ก็จะใส่เป็นพวก เอ่อ โชยุนะคะ แทนน้ำปลาหรือว่าเกลือ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็พร้อมทาน แล้วก็ต้นหอมนะคะ บางคนจะชอบใส่ต้นหอมเป็นต้นหอมญี่ปุ่นก็ได้ หรือว่าจะใส่ต้นหอมไทยก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน เติมมากเติมน้อยแล้ว แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้เราก็ตั้งไฟให้เดือด ต้มให้เดือดเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ น้ำมันออกมาอาจจะได้รสชาติของกิมจิที่มันอาจจะเปรี้ยวขึ้นนะคะ แล้วก็ความหวานของหอมหัวใหญ่ แต่ถ้าไม่เผ็ดก็สามารถเติมโคชูจังได้นะคะ โคชูจังก็จะมีรสชาติแบบเค็มนิดๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตักใส่ชามนะคะ ทานได้เลย รสชาติก็จะเข้มข้นนะคะ แต่ถ้าไม่เผ็ดนะคะ เราสามารถเติมพริกป่นก็ได้ จะเป็นพริกป่นเกาหลีหรือว่าพริกป่นอินโดนีเซียก็ได้นะคะ เพราะมันจะมีความเผ็ดมาก อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานค่ะ